สวัสดีนะครับผม ก็ <coughs> เดี๋ยวมาดูงานหน่อยนะครับโอ้โหวันนี้ ก็ งานก็ถือว่าโอ้โหพอได้เลยนะครับ ก็อันนี้เป็นเครื่องที่เขามาทิ้งไว้ก่อนแล้วนะครับนี่ตอนนี้ก็หลายตัวอยู่นะครับก็ตอนนี้เดี๋ยวกำลังเร่งให้นะครับ อ่าแล้วก็ อันนี้ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะขึ้นไปร้อยห้าสิบนะครับตัวนี้นะครับเป็นเจ้าโลกนะครับก็ใครสนใจสั่งสั่งไว้ได้เลยนะครับตอนนี้ ก็ราคาก็อยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน บาทนะครับมีชุดได้ข้างอ่ามี อ่าทำทำสีให้ใหม่ทั้งตัวนะครับไปร้อยห้าสิบนะครับ ก็ไม่มีแคมไม่มีวาล์วโตนะครับ ไม่มีท่อแต่งนะครับเป็นท่อเดิมทั้งหมดนะครับ อ่าถ้าใครสนใจหรืออยากได้เพิ่มเติมมากกว่านี้ก็ทักเข้ามานะครับ อ่าแล้วก็ อ่าก็จะมีเครื่องอ่าเป็นมือสอง อย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะไล่เช็คระบบให้ใหม่นะครับว่าเป็นอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นเก้าห้านะครับใครสนใจก็ทักเข้ามานะครับ อ่าแล้วก็ อันนี้ อ่าเป็นเครื่องลูกค้านะครับส่งมานะครับใส่ลังไม้มา ก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับใจเย็นนะครับตอนนี้แคมคืออะไรทำเสร็จเรียบร้อย อันนี้พี่เขา จะใส่แคมนะครับแล้วก็ไหลข้างอ่าประมาณนี้นะครับ อันนี้เบอร์โทร อ๋อหยุด จังหวัดมหาสารคามนะครับส่งเครื่องมาชื่อพี่มาวินนะครับนี่ บ้านโพน สว่าง อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวจัดให้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะเริ่ม ทำแล้วนะครับตัวนี้นะครับก็พี่เขาถามมาหลายวันแล้วนะครับ อ่ะแล้วก็ อันนี้เป็นพวกโครงนะครับโครงสยามนี่ อันนี้ อันนี้เป็นโครงก็ซื้อมือสองมานะครับดูนะครับนี่สภาพโอ้โหยับเยินนะครับนี่ ไม่ต้องพูดถึงนะครับดูเฟืองนะครับนี่ โอ้ ก็ถ้าเป็นพวกโครงสยามเนี่ยถ้าเป็นมือสองที่สภาพแย่ๆเนี่ยผมแนะนำเลยนะไม่ต้องเอามานะครับ คุณซ่อมเยอะแน่นอนนะครับเนี่ย อ่าลูกปืนแน่นอยู่นะครับพอได้แต่ถ้าบางคันนี่ถึงกับลูกปืนล้อหลวมนี่คือเลิกเลยนะครับ มีโอกาสที่จะซ่อมเป็นหมื่นมีแน่นอนนะครับลักษณะนั้นนะครับ อ่า แล้วก็มาดูชุดพวกล้อหน่อยนะครับ อ่าล้อก็ยังมีอยู่เรื่อยๆนะครับนี่ล้อรถไถนะครับ เดี๋ยว จะมีล้อตัวใหม่นะเดี๋ยวผมจะ คิดค้นขึ้นมาแล้วนะครับว่า จะทำเป็นแบบทรงล้อจอบนี่แหละนะครับแต่ว่าอาจจะสองวงเนี่ยอาจจะทางออก กว้างสักยี่สิบเซนนะครับ แต่หน้าใบตัวเนี้ย สี่สิบเซนสี่สิบเซนก็คือเท่าล้อใหญ่สมัยก่อนเลยความกว้างนะครับ เพราะว่า อ่าเผื่อเอาไปใส่ปั่นนาด้วยอะไรด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยถ้าเอาไปใส่ปั่นนาในโรตารี่มันหนักนะครับมันก็จะจมหน่อยนะครับมันจะจมเลยแหละ อ่า ก็ถ้าใส่ย่ำมันจะดีที่สุดนะครับล้อชุดนี้นะครับอ่าล้อชุดแบบเนี้ยนะครับถ้าใส่ย่ำจะดีที่สุดก็เดี๋ยว เดี๋ยวสี่สิบเซนเดี๋ยวให้ดู สี่สิบเซนนะครับว่าจะกว้างขนาดไหนนะครับ นี่ มันก็จะกว้างประมาณนี้จากของเดิมนี่นะครับ แต่จะทำให้ทรงใบจอบนี่แหละแต่จะไม่ใช้เหล็กหนาขนาดนี้แล้วนะครับเพราะว่าน้ำหนักมันเยอะนะครับ เดี๋ยวใช้เหล็กแค่หกมิลมาตรฐานทั่วไปนะครับ ประมาณสี่สิบเซน ดูนะครับ กดกว้างกว่านี้ไปประมาณเกือบเท่าตัวนะครับ แต่เป็นทรงจอบนี่แหละนะครับอ่าเป็นวงนิ้วเหมือนเดิมนะครับ อ่าแต่ความกว้างนะครับจะใช้เหล็กหกมิลหกมิลก็คือเหล็กที่เขาทำขายทั่วไปนะครับล้อใหญ่นะครับก็หกมิลประมาณนี้นะครับ อ่ะแล้วก็มาดูพวกล้อ รถไถเดินตามนะครับหรืออีโก้งนี่เขาเรียกกันนะครับ นี่ อันนี้เขาสั่งใส่กันฟางด้วยนะครับอันนี้ก็ราคาจะโดดไปอีกนะครับกันฟางนะครับ อ่าทักมาถามราคาก่อนได้นะครับ อ่าถ้าเกิดว่า ใครไม่ใส่กันฟาง ก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็ ก็ไม่ค่อยได้ใส่นะครับเพราะว่ามันเป็นวงนิ้วนะครับนี่วงใหญ่นะครับเนี่ย ไม่ใช่หกหุ่นนะครับมันวงนิ้ว ก็ มันจะไม่ค่อยพันหรอกนะครับวงนิ้วนะครับ แต่บางคนเขาใส่กันไว้นะครับหรือการแตกกันฟางอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็ยังไม่แตกนะที่เคยทำไปนะครับเนี่ยวงนะวงมันเป็นวงเหล็กก่อสร้างนะครับ ไอ้พวกนี้จะยืดหยุ่นได้นะครับพวกเหล็กก่อสร้างพวกนี้นะครับมันจะไม่เหมือนเหล็กเผานะครับเหล็กเผานี่มันแตกง่ายนะครับ เหล็กขาวๆนะครับ ถามว่าผมเคยใช้ไหมใช้ครับนี่นี่ใช้อยู่นี่นะครับเนี่ย เนี่ย เอาไว้แขวนพวกหลอดไฟอะไรเงี้ยได้อยู่นะครับนี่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  โอ้โห นี่ผมใช้เหล็กก่อสร้างนะครับนี่นี่เหล็กแบบนี้เลย เหล็กบลสนะครับ ไอ้พวกเนี้ยมันจะมันจะยืดหยุ่นเบี้ยวคด แต่ไม่ไม่ค่อยแตกเหมือนพวกเหล็กเผานะครับนี่นะครับอันนี้เหล็กนิ้ว หกหุนนะครับ นี่หกหุนก็ประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวให้เทียบกันนิ้ว นี่หกหุนกับนิ้วนะครับมันต่างกันนะครับความใหญ่นะครับ อ่า มาดูที่ทำสำเร็จแล้ว อันนี้ พี่เขาสั่งไว้ครับยังติดต่อไม่รับโทรศัพท์นะครับก็เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นล้อจอบอ่าน่าจะวงสามสิบสองหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะครับหรือสามสิบเนี่ยนะครับ ถ้าสามสองเนี่ยถ้าสามสิบเนี่ยคือมันจะราคาอยู่หกพันนะครับอันนี้ราคาไม่รวมส่งนะครับ แต่ถ้าสามสองนี่จะอยู่หกพันสองนะครับ เนี่ยประมาณนี้ ก็ราคาให้ส่งก็อยู่ประมาณเก้าร้อยสำหรับล้อจอบนะครับ นี่ อ่ะก็ประมาณนี้ นี่นะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับ หรือใครอยากได้ นี่ ล้อเดิม นี่ใบยังหนาเลยนะครับนี่เราเดิมเป็นใบห้าของโครงสยามนะครับ คู่ตัว ตัวนี้ก็ เอาเอาแค่สองพันนะครับข้างละพันใครสนใจก็มาดูเอานะครับเนี่ย อ่าแล้วตรงนี้ก็เป็นจะเป็นพวกโครงนะครับ โครงพวกรถไถนี่นะครับอิสกิ สองหมื่นกว่าบาทนะครับโครงก็ห้าพันห้านะครับนี่ราคาเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ รถเก่านอกนะครับนี่ มีตัวปั่น อ่าสำหรับไว้ปั่นล่องพริกล่องแตงเลยได้หมดนะครับพวกนี้นะครับ อ่าก็ประมาณนี้ ทำไมโคไม่ได้ขายเลย นี่นะครับแล้วก็ไอ้นี้ อ่ารถไถ ก็ใครสนใจก็ทักกันมาสามหมื่นห้านะครับตัวนี้นะครับขับได้เลยไม่ต้องซ่อมนะครับใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวกำลังจะสร้างอ่าเพิงจอดรถวันนี้ลูกค้ามาแล้วมันไม่มีที่จอดรถนะครับ ก็จะทำยาวอยู่ สิบแปดเมตร อ่าสิบแปดเมตรก็เท่าเพิงอู่เนี่ยนะครับเนี่ยเท่ากัน นี่แหละครับ ก็น่าจะพออยู่นะครับ อ่ะโอเคก็ใครสนใจอยากได้อะไรก็ทักเข้ามาเบอร์นี้นะครับศูนย์แปดเจ็ด สามหนึ่งสองเจ็ดเก้าแปดเก้านะครับอ่า ก็เดี๋ยววิดีโอชุดนี้นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ